ขายท้ายกระบะนะครับ จัดข้าวปลุกกัน
ร้าน10 บาท
ปิงหมูตามล่าหาเนื้อวัว
ได้ชุดลาบละผลไม้ป่า
ครับ
ค่ะ
เปรี้ยวขนาดเจ้าเออช่วยยังไม่ใหญ่
เพาะเห็ดซาง
อันนี้เห็ดนางฟ้าค่ะอันนี้เห็ด
เห็ดนางฟ้านะ
ปกติจะใส่เส้นด้วยเนาะจะพาพี่ไปลุยไหนคะนี่
บนดอยนั่นแหละ
อ๋อ
สวัสดีเช้าวันใหม่ที่ตลาดสายหยุดจังหวัด Maehongson นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาตามหาของกินวัตถุดิบยามเช้า ที่ตลาดแห่งนี้นะครับ อากาศก็จะมืดฟ้ามัวฝนแบบนี้นะครับ ผู้คนก็ยังหลั่งไหลมาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดแห่งนี้กันนะครับ อ่ะ ไปคุณเอี้ยงไปหาซื้อของกันเถอะครับ
ดีเจ้าสวัสดียามเช้าเจ้าวันนี้เราจะพาไปเดินที่ตลาดสายหยุดเนาะ
ครับ ครับ
ซื้อของขึ้นดอยกันพี่เบียร์
ครับ
จะไปลุยดอยวันนี้ฝนก็ตกนะ จะรอดไหมไปที่
ไม่แน่ใจต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับไป
ฝั่งนี้ก็จะเป็นชาวมงพักมาขายนะคะเป็นรถเป็นคันเป็นคันเลยเนาะ
ครับ นะ เดินข้ามถนนดีๆนะครับ ดูถนนก่อน มีของขาย มะเขือเทศนะครับมา นี่ก็จะเอาของมาขายท้ายกระบะแบบนี้นะครับ
เองเท่าไหร่ โอ้ยใหญ่ๆนั่นเท่าไหร่80
เตรียมพร้อมซื้อของกิน พริกนะครับ
อะไรดิ
ครับดูก่อนนะครับ
ครับ
ผัก จากบนดอยเลยนะครับเดี๋ยวมาขาย
มันฝรั่งก็มีเจ้า
ครับ
แตงกวา
โอ้ สวัสดีครับนี่มีผลไม้อะโวคาโดนะ
มีผักทุกอย่างเลย
สาลี่ก็มีอะโวคาโดก็มีนะ
ครับ
มันอยู่ตรงนี้
ครับ
โอ้ดื้อหมดเลย
บรรยากาศนะครับนี่วางขายท้ายกระบะนะครับ
อยู่ตรงนี้หมดละ
โอ้ขายของนี่เลย เนาะขายไม่ได้เลยนะเฮีย
ครับ เป็นวิถีชีวิต แม่ค้าพ่อค้าช่วงยามเช้าฝนตกนะครับ อ่ะเลาะดูของกันก่อนนะ
ตลาดมีทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
ของกินสุกก็มีอาหารไทยก็มี
โซนข้างถนนส่วนใหญ่จะเป็นผักผลไม้นะครับ ข้างในก็จะมี ของแห้งต่าง
ถั่วเหลือ
ๆครับ
อ้อย ขนมอะไรอย่างนี้ ถ้าเคยเห็น ที่ปล่อย
ตลาดหลายชาติพันธุ์ครับวันนี้นะ
ยังคึกคักอยู่เนาะเรามากี่โมงจะ8 โมงแล้วค่ะ
สายหยุดนี่คือถ้าสายแล้วก็จะหยุดใช่ไหมครับเป็นชื่อของเขาเฉยๆนะ
ใช่ ใช่
ครับแต่ก็ยังมีของขายอยู่
ก็มี
โอ้ ของทางนี้ก็ยังคึกคักนะครับเนี่ย
ต้มก็มี ขนมวง ใหญ่ค่ะ ถั่วดินไม่มีเนาะข้าวต้มถั่วดิน
ทุเรียนไม่มีค่ะทุเรียนขาดตลาดที่ชองเรือไป
ครับ
อาหารไทยมีเยอะมากนะคะ
ครับ
นี่ ขนม
เอาไหมคะข้าวปุกค่ะ
อ๋อข้าวปลุก
น่ากินอร่อยค่ะ
เอาสักหน่อยไหม อ่ะจัดข้าวปลุกหน่อย
เป็นห่อนี่ก็ข้าวปลุกเหรอคะ
จ้าอันเดียวกันจ้า
ยามเช้านี้ก็มาจัดข้าวปลุกกัน
เดียวกัน
สักนิดนึง
นี่ก็มีใช่ไหม
ครับ
20 บาทค่ะเอาข้าวส้มรสค่ะ
ข้าวส้มเหรอ ข้าวส้ม
อ๋อข้าวต้ม
โนด
ฝังฟองมะละกออันนี้ผักหอมแดง
หอมแดง
อ๋อหอมแดงแล้วก็มะละกอ
ค่ะ
อันนี้ต้องเอาไปปิ้งเหรอคะ
จ้าปิ้งก็ได้ไม่ปิ้งก็กินได้ค่ะตัวนี้
อันนี้แบบไปย่างต่อ
เท่าไหร่นะ
20 บาทเหมือนกันจ้า
10 บาท10 บาทอ๋อไม่แพงนะ
ด้าน10 บาทค่ะ
ครับ
ล้าน10 บาท
ด้าน10 บาทค่ะ
<laughs>
10 บาท10 บาท
ครับอ่ะอุดหนุน
40เหรอ
สี่ค่ะ
สี่อย่าง40
ครับ
ค่ะ
ก็คนแบบ
อ่ะจัดไปครับ
ก็เหนียวเนาะ
ครับ
อาหารไทย เออเหรอ
ของกิน โอ้จะหมดแล้วขายดีมากครับ
อะไรคะ
ข้าวฟืน ยำ
ข้าวฟืน
ของเน่านี่ต้องขาดมาได้เนอะ
เต้าหู้ถั่วเน่าแผ่น ถั่วเน่านี่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ
นี่อย่างคะนี่
อาหารของชาวไทยใหญ่นะครับ
ไข่ปลาดองไข่ปลาดอง ไข่ปลาดอง
ครับ โอ้บางร้านก็ใกล้หมดแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ
ครับขายดิบขายดีมาก
โอ้อันนี้ก็น่ากินผักหน่อ
ครับ
ถั่วเน่าชานะคะ
ถั่วเน่าซาหน่ออูบก่อ
อ๋อถั่วเน่าซา
ใช่
หน่ออูบปลาแห้ง
นี่ปลาแห้ง อันนี้อุ๊บไก่ค่ะ
ไหนปลาแห้ง
นี่ปลาแห้ง
เอาปลาแห้งครับ
นี่ไก่ แกงหมู
นี่แกงข้าวคั่วค่ะ
แกงข้าวคั่ว
แกงข้าวคั่วเนาะ
อาหารไตเนาะ
เจ้าอาหารไทย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ดูก่อนนะครับ
กินได้นะพี่เบียร์ แต่คุณป้าขนมจีนเจ้าดังไม่มานะ
ครับ ครับ
จะมานั่งกินตรงนี้หน่อยเนาะจะไปซื้อของข้างในก่อน
ป่ะ
ต้มมาที่มี เจ้า
ครับมาเที่ยวกันครับ
มาแตงกวา ที่นี่มีเนื้อขายไหมคะ
ปลาทู
หาตามล่าหาเนื้อ
ครับ
นะ มาที่เดียวเอาแน่นอน ห่อเท่าไหร่คะ
ห่อละ10 บาทจ้ะ
ว้าวเอากี่ห่อคะ
โอ้ สักสองห่อไหม
สองห่อแล้วนี่ห่อหนึ่ง
จ้ะ
ครับ
อันนี้อะไรคะแม่
อันเป็นแป้งหน้าขนมสอดไส้อะค่ะเป็นแป้งเฉยๆค่ะ
แป้งเฉยๆ โอ้น่ากินมาก
อุดหนุน ข้าวเหนียวสังขยาก่อน
ข้าวมันของโปรด
ครับ กินตอนเช้าช่าง เข้ากันนะครับ
ขนมตาลก็มี
ได้แล้วครับ
ขนมตาลชิ้นละ5
ขนมตาล
บาทค่ะ
5 บาท5 บาทขอบคุณค่ะ
ครับ
ขนมไทย
เดินต่อเนื่อง ขนมไทยก็มี
หลายอย่างเลย
ครับ
เอาอะไรคะมันเหรอจ๊ะมีอยู่
ขนมสอดไส้
นี่ ข้าวต้มกะทิเนาะ ข้าวต้มกะทิ ไส้ถั่วเนาะ เน้นขนม ลำท้อง
5 บาท
5 บาท
ครับ ลอดช่องไปเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นโซนขนมนะ
ใจอะไรไหม
ถ้วยฟู
อันนี้ขนมยังแม่ ดิ
อันนั้นขนมเปียกปูนใบเตยจ้ะ
ลองชิมดูเนาะเท่าไหร่คะ
5 บาทเอง
5 บาท
5 บาทโอ้ราคาไม่แพงนะ5 บาท10 บาท
5 บาท 5 บาท
5 บาท 10 บาทหมดเลยค่ะ
ครับ
เนาะ
ไม่แพงเลย
อันนี้นะคะ
ครับ
เอาใส่ละค่ะ เอาใส่ในนี้ละ ค่ะ
ครับ
แวะฝั่งเนื้อหน่อยฝั่งนี้
ไปดูหน่อย กำลังจะตามล่าหาวัตถุดิบก่อนเพื่อที่จะ ทำเมนูกับสาวสวยนะครับ
ใช่
สาวสวยท้องถิ่นจะไปลุยกับเราในวันนี้
จ้า
ผักแพงหอมดวน ครับ ซื้อของให้ครบก่อนที่จะไปลุยกันนะครับ
จ้า อันนี้ชุดนึง
จ้า ข้าวก็มีนะจ๊ะ
มาแดด
ขอให้อุ่นหนุนผักนะครับ
ตลาดก็ของกินเยอะเหมือนเดิมนะพี่นะ
ครับ มาฟังเนื้อกันบ้างนะครับ ตามล่าหาเนื้อก่อนนะครับ
หมูเจ้า
โอ้เสียมาซอสป่ะ
เจ้า
โอ้
เนื้อบะหมี่จ้ะวันนี้ เนื้อวันนี้ป้าหมอนไปโรงพยาบาล
เจ้าอื่นมีแล้วเนาะ
มีแต่หมูนะครับวันนี้
เจ้ามีแต่หมูจ้ะ
วันนี้มีแต่หมู
เจ้าอื่นมีก็หา
โอ้ลองถามดูลุงลุยจ้ะ
ครับผมครับ จะเป็นเนื้อหมูนะครับ โอ้โห ปีกหมู แช่น้ำอย่างนี้เลย ครับ ของยังมีไหมผมยังเดินตามล่าหาวัตถุดิบอะ
เจอแล้ว
เจอยัง เนื้อวัวหรือว่าเนื้อควาย
เนื้อวัว
เนื้อวัว
ไปเรียบเนื้อ แดงๆเลยนะ
ครับวัวเขายังตามล่าหาเนื้อวัวเจอแล้วนะครับ
อันนี้จะอะไรเนาะ
น่าจะมีเมนูเด็ดในใจละครับ
102
แป๊บนึง ชุดลาบหนึ่งชุด
200
ได้ค่ะ
240 บาท
ค่ะ
หมดเลย
เอาเลือดไปเด้อ
ได้แล้วนะครับ240 บาทครึ่งกิโลใช่ไหมครับ
ติดไส้เนี่ยติดไส้
คนเมืองเจ้า
อ๋อ
มีเพี้ยด้วยเพี้ย
ที่ลืมอ่ะ
เหมือนกันนะคะ
เป็นเรื่องละ
เหมือนกันน่ะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเจ้า
ครับ
กินวัวเนาะ ได้ชุดลาบละ
ลาบนี่เองนะครับจัดไป โอ้ปลาไซส์ใหญ่มากครับ
ตัวเล็ก
ปลาสวายเนาะตัวใหญ่ครับ
ปลาที่ไหนคะนี่
ป่า อันเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อมาจากเชียงใหม่
บ้านเราเอง
ครับ ไซส์แบบอลังการเลย
แม่น้ำอย่างพูดเนาะ ปลาน้ำอย่างพูดเนาะ
น้ำปิง
น้ำปิง
น้ำปิง รับหน่อย
ขอยังซ่อได้หา
มีน้ำปิงค่ะ
นี่นะครับกินเลยนะครับ ไก่นะครับ เลือด ดูว่าเขายังจะไปกินอะไรยามเช้านี้นะครับ อ่ะคุณยัง
นี่โซนนี้เป็นโซนผัก
ตามหาอะไรต่อครับ
โซนผัก
วัตถุดิบยังไม่ครบใช่ไหม ครับ
เดินเล่นดูของแป๊บนึง
ได้เลย
บาทซาบาท เอามะเขือส้มสักถุง
มะเขือส้มหรือมะเขือเทศ เต้าหู้ข้าวฟืนครับ
โนซาก็มีนะจ๊ะ
ถั่วเน่าซา
ไปกินอะไรไปพักกัน
ถั่วเน่าซาจะไม่ใช่เป็นแผ่นนะครับ จะเป็นห่อแบบนี้
เป็นเม็ดๆเนาะ
เป็นเม็ดค่ะ
เอาไปทำอะไรกินคะ
เป็นผัดกินยำกินก็ได้
อ๋อ
ครับผมครับ
อ๋อต้มก็มีนะ
หน่อส้ม มีหลายโซนให้เดินนะครับ
ของขายเยอะ
ครับ
ตูนก็มี
ตูนมีค่ะ
ตูน
ค่ะ
บวบก็มีปอกแล้วก็มีที่ยังไม่ได้ปอกก็มีฟักทองมัดมันอย่างนี้เลย
อ๋อ ครับ ครับผมครับ
เพกาก็มีใบตองกล้วยก็มีหัวปลีก็มีมะละกอก็มี
ครับ
จ้า มันมาได้เหี่ยวก็กำแพง
ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ครับ
จ้า
ยังมัน
แป้งค่ะ
มะแขวง
คือมันกำลังดีนะมันมีหาง
อ่า
ผลไม้เลยเนาะผลไม้
อ๋อ
ครับ
ป่า
ค่ะอ๋อค่ะ
อ๋อผลไม้ป่า
ฮอลแลนด์หรือเปล่านี่
ไม่ใช่ค่ะ เขาเรียกลูกหมักตีค่ะไทยใหญ่เรียกหมักตีนะ
หมักตี้
อ่ะ
หมักตี้เหรอ
พี่คนนี้เรียกเขาลูก ชื่อ
อ๋อ
หมักแข้งหมักแข้งนี่นะ
ครับ
มันห้องแบบแพนเนาะ
<laughs> จิ้มดู จิ้ม
แฟน
อ๋อหมักแฟน
จิ้มดูค่ะจิ้มไหมคะ
บัฟเฟน
ได้แล้ว
บักแฟนอืม
แต่เปรี้ยวๆหน่อยเนาะ
<laughs> เอาค่ะ
ครับ
เปรี้ยวมาก
จิ้มไหมคะเอาไปเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
เพียงกำแต่ว่าพี่ไฟ
ครับ
เย็นใจอ๋อบักเกยหัน
อร่อยนะคะ
ชิมดูค่ะ
กินดูกินดู
ชิมดูมันสุกแล้วค่ะ
กินดู จะมันให้หางอะไรพองอ่ะ
เป็นไงเอ่ย
เขาไม่เคี่ยวนะคะอื่นเลย
อร่อย
อื่นเลย
<laughs> เปรี้ยว
เปรี้ยวขนาดเจ้าเออ
อื่นเลย
อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คุณเยี่ยง
ครับ
เออใช่แล้ว
อ๋อ
นี่
เบียร์
ใช่เราเคยติดตามอยู่
Beerทริปครับ อ๋อขอบคุณครับโอ้แม่ค้า
ชอบมากเลย
อร่อยตานอนเป่งเลยแหละ
ติดตามเราอยู่ <laughs> เปรี้ยวเลย
กินเปรี้ยวแต่เช้า
ขอบคุณครับอ่ะตื่นเลย
ขายอะไรบ้างแม่
อ่ะคุณแม่ขายอะไรบ้างเอ่ย
จำเสียงได้ตัว อันเนี้ยเหมือนที่ตากล้องกินดูล่ะ
<laughs> อ๋อไม่เป็นไรครับ
ตายังไม่ปิ่งนะ
ค่ะ
<laughs> โอ้ขายเห็ดด้วย
เฮ็ดเหมือนยังน่ะ
เห็ดสัง
อย่ามาเป็น
เห็ด
เที่ยว
ใหญ่
ฟาง
ที่โตโตไม่ซางนะ
โอ้โทษอย่ามาใหญ่
อ๋อเห็ดซาง
อ่ะ
เนี่ย
อ๋อ โอ
ใช่
โอ้ยเดี๋ยว้มาดอกใหญ่แต่ว่าค่ะ
โอ้ใหญ่มาก
เอาไปจะได้กินครับเนี่ย
เอาไปอุ๊บใส่มาน้อยก็ได้เอาไป
นั่นอุบอ่ะ
แป่งผักจอกถ้าคนเหนือมันทำผักจอกคนเมืองยากเหรอ
อ๋อ
อุบ
วันนี้
อืม
มาได้ทำครับแบบนี้
แบบหอนึ่งนะ
อุบอุบนี่เขาต้องคนตายอุบ
ใช่ใช่
<laughs> อ๋อคนตายเอาไปอุบเนาะ
ใช่
อุบ
ครับ
อุ๊บ
เนี่ย
ขอบคุณเจ้า
แม่ก็ดูเราด้วยนะขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
มากลับมาเจอฝนเหี่ยเนาะ
<laughs> ฝนช่วงนี้ฝนตกเยอะเลยครับครับ
ไปถึงไหนมาแล้วล่ะ
ข้าวฟืนเยอะคนนี้คนไตเยอะนะคะดูที่นี่คน
โอ้ตรงนี้
ค่ะ
เยอะแยะมากมาย
หลากหลายนะ
อาหารไตก็เยอะแต่อร่อยนะคะเอาปี้ปี้กินเนาะ
ครับ ครับ
10 บาท
ปรุงเรียบร้อย10 บาท10 บาท ก็เพลินๆอาหารแปลกตานะคะ มีทุกวันนะเช้าเช้า
ครับ
สาย
ผลไม้นี่ขายวันค่ำมาค่ะ
ๆอ๋อ
อ๋อขายทั้งวัน
จ้ะ
ครับ
แล้วอาหารซุปตั้งหน้าเหรอ
อาหารสุกตั้งหน้าคนอะ4
สาย
โมง 5 โมงเมื่อแรงอ่ะจ้ะ
ๆอ๋อ
อ๋อขายทั้งวันเหมือนกันเนาะ
ทั้งวันเนาะ
จ้ะ
ชื่อตลาดสายหยุดบ่ได้เนาะแต่ว่าขายทั้งวันครับ
จ้ะ ขายทั้งวัน
ครับผมครับ
ขอบคุณเจ้า ให้ดีมาข้ามเกินประมาณ9 โมง 10 โมง
ตลาดบ้านๆประมาณนี้นะครับตลาดท้องถิ่นนะ
ยอดมะขามก็มี
โอ้ซาเยอะมะขามใช่ไหมเนี่ย
ซาเนาะเดี๋ยวเนาะ
ครับ
อันนี้เห็ดนางฟ้าค่ะอันนี้เห็ด
เห็นนางฟ้านะ
พันธุ์ภูฏานค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พันธุ์ภูฏานกับนางลม
20 บาท ขอบคุณครับ
ลูกสาวไม่เอาสุดยอด
เจ้ากุ้งฝอยเหรอ
เดี๋ยวเราจะโทรถามพี่เราดูก่อน
ฟานก็มีนะเห็ดฟาน
เห็ดฟานใช่ไหมที่เราไปหาบนดอย
อืม เออ
ครับ
เอาเฮฟเอาเฮฟเหรอ
ครับ
ไปหาของกินรองท้องก่อนปะ
วันในวันหวย
มีข้าวฟืนอุ่นด้วยให้ไปกินยัง
เขายังจัดข้าวอุ่นๆเหรอครับ
หาข้าวฟืนแมวเส้น นี่ขนมจีน
ครับ
สาค่ะ หางฟองก็มีจะหมดแล้วเหลือนิดเดียวทอดอยู่ร้อนๆเลย น่ากินมาก
อ๋อเป็นน้ำเงี้ยวไทยใหญ่นั่นเองนะครับ
ค่ะ โอ้สั่งข้าวฟืน ข้าวทอด ร้อนๆฝั่งนู้น
ต้องรออีกอ่อน
กินครับ
ขนมจีนน้ำใสบ้านเรา อร่อย
ครับ กำลังยามเช้านะครับ
หวานหลีอ่ะ
ข้าวฟืนอุ่น
ค่ะแต่เราไม่เอาเส้นนะคะปกติจะใส่เส้นด้วยเนาะ
อืม
มีปรุงพริกกระเทียมแล้วเจ้านี่
ครับ
แล้วก็อันนี้ป่น งาป่น ชิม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 แล้วอันก้อนๆนี้อย่างเนาะ เหมือนปลาท่องโกเลยค่ะ อร่อย เหมือนซุปข้าวโพดแต่อันนี้ทำจากถั่วเหลือง ปรุงรสด้วยพริกหอม หอมกระเทียมมาก
อ่ะกินยามเช้านี้เติมพลังกันก่อน
อร่อยมาก ของป้าอร่อย
แหล่แต่แล้วก็ยาวนะเนาะอย่า แต่อย่าว่า ในต้องเอาลูก
อืม น้ำซุปอ่ะ
โอ้ยน้องดีน่ะ จ้าอย่างดีเลยนะ
โอ้
ของโปรดคนอ้วนอย่างเรา
ข้าวมัน
ประมาณป้านี่ลำเนาะ
ครับ
ฝั่งนู้นก็ทอดเรียบร้อยขายดีมาก ลำ
กี่บาทครับเนี่ย
10 บาท
10 บาทเนาะอร่อยเนาะ
ค่ะ นุ่มๆเลยนะ
ข้าวฉ่ำๆกะทิอ่ะ
ยังกี่ข้าวกำ
ครับ
แกข้าวกำไม่พอ ข้าวกำมันไหนเนาะอ๋อสองกะลัด สองไม้สองอัน
โอ้ข้าวกำฉ่ำๆเลย กิน ครับ
จะไปซื้อหรอ อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมครับ ครับ
นี่ขนมอย่างพวกนี้ชิมหน่อย มาเคยกิน ขนมอย่างมาหุ้นเนาะ
ขนมอะไรเอ่ย
จำชื่อไม่ได้แล้วเจ้ามันเด้งๆมันนุ่มๆเนี่ย
จำชื่อไม่ได้ กิน
อร่อยหอมกับใบเตย คล้ายๆขนมโบราณขนมปาดอะค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปลุยต่อ เติมพลังก่อน
อ่ะมื้ออิ่มยามเช้านี้ครับป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฟอง
เรียบร้อย
ทำจากกะหล่ำ ผักบุ้ง มะละกอไม่มีหรอก
มะละกอกำลังทอดครับ
ครับก็นู่นกันทอด
ทอดไม่ทันเหรอมันมี5 อย่าง
<laughs>
กำลังหมุนเวียนทอดกันอยู่
ครับป่ะ
ทอด
ต้องฟืนทอด
ไปกันเถอะ
ครับหลังจากที่เติมพลังกันที่ตลาดสายหยุดก็มา สู่หนองจองคำนะครับนี่บรรยากาศยามเช้านี้นะครับ มืดฟ้ามัวฝน เราก็จะมาเช่ามอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะไปลุยดอยกันในวันนี้นะครับ ครับเราก็ได้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้พร้อมลุยนะครับโอ้โหพร้อมไหมเจ้า
ไปค่ะ พร้อมเจ้าอาจจะได้นอนบนดอยนะเตรียมของไปเผื่อ
ครับ
รถคันนี้เลย
ครับจัดไปวันนี้เราจะแวะขึ้นดอยกันนะครับ
ค่ะ สาวงามรออยู่
ครับ
พร้อมลุย <laughs> มาแล้วน้องฝน น้องฝนสวัสดีค่ะน้องพลอยโอั
สวัสดีคร บ
ฝน้มาแล้วนะคะพี่
ใช่ใช่ใช่พี่เอาผ้ากันฝนมาค่ะ
ครับ
ได้ค่ะแต่ว่าน้องอะลุยไปอย่างนี้แหละค่ะ
มีเสื้อกันฝนหรือยัง
ฮะ
เอา
ไปอย่างนี้เลย
เดี๋ยวไปซื้อไหม
โอ้ยไม่ค่ะเดี๋ยวลุย
นี่มีเอามาแล้ว 3 อันโอเคค่ะกินกาแฟก่อนเนาะ
อ๋อโอเค
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
ทานมาแล้วค่ะ
โอเค
พี่ทานมาหรือยังคะ
ค่ะลองท้องมานิดนึงขนม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไปค่ะกินกาแฟดีกว่าสั่งกาแฟเลยค่ะ
น้องนึกว่าพี่ยังไม่ออกมา
จะพาพี่ไปลุยไหนคะนี่
บนดอยนั่นแหละค่ะ
โอ้
พี่ลุยไหวหรือเปล่า
ไหวค่ะ เตรียมเสื้อผ้ามาแล้วเผื่อได้นอนเนาะ
ค่ะ
บรรยากาศครับอึมครึมครับช่วงหน้าฝนก็จะประมาณนี้ครับฝนตกต้อนรับ Beerทริปอีกแล้วนะครับ เราก็มาแวะที่ Coffee Station นะครับ น้องพลอยและครัวคนนี้ก็มา สั่งกาแฟนะครับนี่ โอ้ร้านเล็กๆแต่ว่า น่านั่งมากนะครับนี่
ร้านอยู่หน้า ที่พักนะคะ
ครับ
อานาวินค่ะรีสอร์ท
อ๋อ อานาวินใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
มีที่พักด้วยนะคะห้องเท่าไหร่คะที่พักที่นี่
500 บาทค่ะ
500 บาทเองนะคะมีกาแฟขายด้วยนะ
500 บาทนะ ครับ
ค่ะทางผ่านแล้วก็แวะมากินกาแฟนะ
ได้ต้องสอบถาม
ไม่ได้มา Maehongson นานมากแล้ว
นานมาก
นาน
เนาะ
นานมากเลยจ้ะ แล้ว
เป็นไง
ปกติน้องพลอยขึ้นไปห้วยแก้วบนบ่อยไหมครับ
บ่อยอยู่ค่ะภาคนี้บ่อยอยู่ตั้งแต่ตาเสียนี่ยังไม่ได้ขึ้นไปสักรอบเลยนะคะ
เอ้าเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋องั้นก็เหมือนกลับไปเที่ยวหาครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับปกตินี่เดินทางขึ้นห้วยแก้วบนเนี่ยใช้เวลาเดินทางกี่นาที
ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะถ้าถนนตอนนี้นะคะ1 ชั่วโมงใช่ค่ะ
1 ชั่วโมง แล้วอย่างฝนตกเนี่ยจะไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าน้ำมานี่ต้องรอนะ
ฮะ
ต้องรอน้ำลด
<laughs> วันก่อนต้องรอเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยนะคะ
เอาแล้วมันลดเองเหรอคะ
ลดค่ะพอดีว่าแบบ
จริงสิ เอาแล้ว
ตอนที่ฝนตกหนักๆอ่ะน้ำก็จะลงเยอะ
เมื่อวานตกทั้งวันวันนี้
อืม ครับ
อืม
ก็มาละ
อ่ะ
เปาะแปะเปาะแปะ
เดี๋ยวเราก็มาลุ้นสถานการณ์กันกับการ
ต้องลงต้องรอ
เที่ยวดอย Adventure ในวันนี้ของเรานะ
อันนี้คือดิบจริงๆนะคะเราเตรียมเสื้อผ้าไปนอนบนดอยด้วย
ดิบจริงๆแล้ว
เราเคยไปเจอแม่น้องพลอยนานแล้วนะ
ที่เถียงนานะ
เป็นปีเลยเนาะ
ครับตอนนั้นเขาบอกว่ามีลูกสาว
สวยด้วย
ใช่
แต่ว่าตอนนั้นน้องไม่ได้เจอพี่เนาะ
<laughs> ใช่เสียดายมากครับ
<laughs> ว่าตอนนี้นี่เอาที่นาเขียวมากเลยค่ะตอนนี้ลูก้
โอ
โอ้
ข้าวกำลังขึ้น
แล้วคุณแม่อยู่ไหมครับวันนี้ครับ
อยู่ค่ะอยู่
อยู่นะอ๋อจะได้เจอคุณแม่แล้ว
ใช่ค่ะ
จัดไปจ้ะ
แต่ตอนนั้นเราไปหน้าแล้ง
ครับ
อือหือ
อันนี้หน้าฝนเลยนะคะ
ฝนจริง
ท้าทายมาก
<laughs>
ๆไปลองกับถนนหมู่บ้านน้องนะคะ
ได้เลยครับสาวพักยกเติม คาเฟอีนน้ำดื่มให้กับร่างกายก่อน
คาเฟอีน สายเขียวนี่สายเขียว
ครับ
ต้องเพิ่มพลัง
อร่อยมาก
ครับ
อร่อยกลมกล่อมมากดูสีก็รู้
เข้มข้นมากเลยใช่ไหม
เข้มข้น
คอยสั่งชาเย็นนะ ก็เดี๋ยวพร้อมลุยกันต่อเนาะครับสาวท้องถิ่นนำทางเราในวันนี้ครับ
ค่ะ
โอ้น้องพลอยมีอะไรมาครับเนี่ย
นี่ค่ะน้ำพริกกากหมูกับปลาสลิดค่ะ
อ๋
โอ
เตรียมไว้ไปกินบน
้
อ
ดอยกับน้ำพริกแล้วก็ผักลวก
โอ้โห
นี่
โอ้โห
น่าสนใจมาก
ยังสั่งมาบอกเขาติดใจรสชาติเขาแล้วสั่งไปที่บ้านอร่อยมาก
ครับ
ค่ะ
พอดีน้องพลอยก็เป็นแม่ค้าขายน้ำพริกกากหมูใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็สามารถติดตามทางเพจได้
ค่ะ
ชื่อเพจว่าอะไรนะครับ
น้ำพริกกะเหรี่ยงคั่วทรายน้องพลอยค่ะ
น้ำพริกกะเหรี่ยงคั่วทรายน้องพลอยนะครับเด้งเพจก่อนปุ๊บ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 สามารถติดต่อน้องพลอยได้โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
พอเปิดเพจปุ๊บจะมีเบอร์มีไลน์มีติดต่อได้หมดเลยค่ะ
ครับ
อุดหนุนได้นะคะไม่แพงทำเองด้วย
อืม ครับ ดูใกล้นี่ครับ นี่
อันนี้ 79 บาทกับ89
โอ้โห
โอ
บาทเอง้
ไม่แพง
ครับ
แพ็กเกจน่ารักมาก
ทำเองโอ้โห
<laughs>
แพ็กเกจสวยงามครับ
มีฝาด้วยนะจ๊ะ
มีฝา
ครับ
กัน
ปลากระป๋อง
อ๋อแบบนี้ด้วย
ให้แบบ
นะ
คงความกรอบสดใหม่
เราก็จะเอาไปกินกันที่ดอยเนาะน่าจะ
<laughs> ไปกินบนดอยค่ะ
พกใส่กระเป๋าเลยดีกว่า
อร่อยแน่นอน อ่ะไปเลยดีกว่าครับ
เผื่อหิว
เดี๋ยวพร้อมเดินทางต่อเนาะต้องขอบคุณน้องพลอยที่มาร่วมมาเป็นสีสันแล้วก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ค่ะ
จะเดินทางกันต่อละ
ค่ะต้องรอชมนะคะเอาแบบลุยๆเลย
ครับ ได้เลยจ้าครับแล้วเจอกัน
<laughs> พี่ไหวใช่ไหม
ไหวจ้าไหว
<laughs> ได้ค่ะ
สบายนะ
ค่
ค่ะ
คนนี้จะไหวไหมเนี่ย
ะ สบายมีปิงควายมี
<laughs> มีท่า
ทากนะโอ้โห
ทาก มีครบเลยค่ะ
ยัง
เราต้องไปพิสูจน์กันว่า
จ้ะครับขอบคุณน้องพลอยมากคร
ค่ะ ขอับคุณ
ตระบึ้
บครับ
ค่ะตับลือ
ตระบึ้
ตาบื้อครับ
พะโด <laughs> ตับลือ
ตระบึ้
ครับ